ฮะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่ฮะ ฟาร์มเห็ดวันนี้มาอุดหนุนร้านพรชัยหมูกระทะครับ นี่ครับ
ยูกำลังมา เอาปูอัดเพิ่มมะ
ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ นี่นะครับ ร้านพรชัยหมูกระทะ
ปูอัดห้าสิบบาท
นะฮะ สุดหล่อ นี่
ฝั่งนู้นไหมแล้ว เออ ไม่มีคนย่าง
โอ๊ย
พี่ยูไปช่วย ตอนนี้ก็ไม่มีคนกิน นั่งกินกันอยู่สองคน
เดี๋ยวโต๊ะมาฮะโต๊ะไปเอาบ้าน นั่นนะ
ไปไหนหมวยเมาไปไหนเมาอ่ะ
มีเสียงเพลงด้วยไม่รู้ติดเหลืองเปล่าไม่รู้
ใช่เอาปูอัดมาห้าสิบบาท
ปูอัดห้าสิบ
ถือถ่าย อย่าบังมือกล้องเลยอย่าบัง จับอย่างนี้ ให้มันครบแปดนาที
ร้านพรชัยหมูกระทะเพื่อนๆมาทานอาหารนะคะ เราปลดล็อกแล้วเรามาสนุกกันได้นะคะ ร้านพรชัยหมูกระทะนะคะ อร่อยไหมหมิว อร่อยค่ะ กูด ดารินเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ เห็นไหมเพื่อนพม่าเนียนมากก็มาด้วย เนียนมากก็บอกอร่อยไหมคะ อร่อย จ้า ขอบคุณนะคะ กูดกูดกูด
เมาแล้ว ไม่ได้นะ
อ่าเรามีของชำขายด้วยเป๊ปซี่ ร้านหมูกระทะพรชัยค่ะ เชิญนะคะ เราปลดล็อกแล้ว แต่เราอย่ากาดตกนะคะ ทานหมูกระทะไปเรื่อยๆ
ไอ้เมามันไปไหนเนี่ย ฮะ
วันนี้ Happy Birthday ของน้องหมิวค่ะ Happy Birthday นะคะ เพื่อนๆมากันนะคะนั่นคนหล่อเห็นคนหล่อไหมคะต้นหล่อ เป็นพนักงานโรงมัสลูม หล่อเป็นคนหล่อ คนหล่อมีแฟนยังจ๊ะ แต่คนหล่ออายเห็นไหมคะคนหล่ออาย มีเค้กไหมคะวันนี้ Happy Birthday มีเค้กไหม มีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกท่านนะครับตะกี้พี่สาวมา จับกล้องให้ครับ นี่นะฮะ อ่าตัวนี้ไม่นั่งสองคนเองครับ
ใช้ไม้หมดครับ
อ่า
กว่ามากว่าจะมาทานหมดแล้ว
นี่นะครับ ฮะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย นี่นะครับ
นี่แบบนี้ไม่ได้ น้ำแค่เยอะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย